มาแซงนะครับผม นี่คือแล้วแต่คนชอบเลยสกูปแรกแรกครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเจ๊มิ้นFordSalesเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดู XLT หล่อๆด้านหลังผมสีแดงสดคันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุดแต่งรอบๆคันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปชมกันเลย ครับผม สำหรับคันนี้นะครับชุดแต่งผมจะไล่จากด้านหน้าให้ดูเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ย เรามาเริ่มที่กระจังหน้าก่อนเลย อย่างชุดหน้าของคันนี้ เลือกตกแต่งเป็นชุดหน้า F150 นะครับผมโดยชุด F150 เนี่ยจะมากันทั้งชุดกันชนหน้ากระจังหน้าอย่างนี้เลยนะครับรวมถึง คิ้วล้อทางด้านข้างนี้ด้วย ส่วนตัวกระจังเนี่ยอย่างคันนี้ ลูกค้าเลือกที่ใช้เป็นกระจังหน้ามาสแตงนะครับผมนี่คือแล้วแต่คนชอบเลย
แล้วถ้าม้า10 คันน่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อมาจาก10 คันครับ ไม่ใช่นะครับถ้าเป็น กระจังหน้าจะเลือกได้เป็น มาสแตงหรือว่า FORD ธรรมดาก็ได้นะครับผมอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับผม ขึ้นมาด้านบนฝากระโปรง ฝากระโปรงเนี่ยในการตกแต่งเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีแบบทรงเตี้ยกับทรงสูงนะครับผมที่ติดกันทั่วไปนะครับผมอย่างคันนี้เลือกติดเป็นทรงสูงเป็นสกู๊ปหน้าใหญ่รูปแรก
ไม่ใหญ่ รูปแรก
ถ้าลูกค้าชอบแบบใหญ่ๆแรดอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับเป็นที่นิยมแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากติดเป็นสกู๊ปเตี้ยธรรมดานะครับผมก็ได้นะครับในเรื่องของเฉดสีเนี่ยจะตัดเป็น two-tone อย่างนี้หรือจะเป็นดำด้านหมดเลยหรือจะเป็นดำด้านกับดำเงาหรือว่าจะเป็นดำกับขาวได้หมดนะครับรวมถึงตัวอักษร FORD ด้วยในกรณีที่ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้า FORD ไม่ได้เลือกเป็นแบบ มาสแตงอย่างเงี้ยนะฮะครับผม
แล้วถ้าใส่สกู๊ปหลายอันทุก
ถ้าสกู๊ป ติดสกู๊ปอะไรสกู๊ปแรกก็จะเป็นแบบ
แรกแรกครับผม
โอเคนะครับมาดูด้านข้าง ด้านข้างเป็นแม็ก ตามที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับลูกค้าอยากได้ลายไหนบอกผมได้หมดเลยรวมถึงแถมให้เป็นยาง AT ด้วยนะครับผม แต่บางคนเป็นสายซิ่งอยากใส่ขอบ18ขอบ20ใส่ยาง HT ยางนิโต้สวยๆผมก็ใส่ให้ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าทุกอย่างในเรื่องของชุดแต่งไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมว่าตรงใจแน่นอน สติ๊กเกอร์ด้านข้างตัวรถอย่างเงี้ยนะครับผมจะเลือก ติดหรือไม่ติดก็ได้อยากติดลายไหนหรือจะอยากทำเป็นลายพิเศษเป็นชื่อลูกสาวเป็นชื่อแก๊งชื่อทีมอะไร ปรึกษาเราได้หมดเลยนะครับเรามีทีมงานออกแบบสติ๊กเกอร์ให้ อย่างที่ลูกค้าต้องการได้เลยหรือว่าลายที่เรามีให้อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นร้อยละเป็นร้อยลายอยู่แล้วด้วยนะครับผม ราวหลังคาอย่างนี้ก็ติดให้ได้นะครับผมอย่างคันนี้เป็น XLT เครื่อง 2.2 นะครับผม ติดครอบแก้ว ติดครอบกระจกข้าง ติดราวหลังคาให้นะครับผม ในส่วนของชุดแต่ง ด้านหลังเราใส่เป็น sport bar นะครับผมแบบของ Wildtrak ให้ด้วย ลูกค้าบางคนอาจจะได้เป็น roll bar เหล็กเอาไว้มัดของมัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกอย่างอย่างที่ผมบอกเลยชุดแต่งเนี่ย ตามใจลูกค้าทุกอย่างนะครับผมอยากได้แบบไหนตรงใจแน่นอนเลยนะครับผม ด้านท้ายก็จะมีนะครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายอะไรพวกนี้เรามาทำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับผมสีดำด้านตัดกับตัวรถกันชนเหล็ก พร้อมหมุดลากจูง แล้วมีไฟ LED ด้วยนะครับผมห่วงลาก เซ็นเซอร์ถอยหลังยังอยู่ครบนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าเปลี่ยนกันชนเหล็กแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์จะเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมี ประมาณนี้ครับอย่างคันนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ติดครอบฝาถังน้ำมัน บางคันเขาก็จะเลือกติดบางคันก็จะเลือกไม่ติดแล้วแต่ลูกค้าอย่างคันผมเองผมก็ไม่ได้ติดนะครับผมแล้วแต่คนชอบจริงๆชุดแต่งเนี่ยอยากให้ลูกค้ามาคุยกันรับกันว่าตรงใจแน่นอนนะครับผมอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรนะครับผม แล้วก็นะครับ มาสแตงนะฮะอีกทีนะฮะ <laughs> โอเคครับคร่าวๆสำหรับคันนี้นะครับผม อย่าลืมฝากกระจังหน้า มาสแตงด้วยนะฮะแล้วก็ สกู๊ปแบก นะครับผม ถ้าชื่นชอบ สไตล์การรีวิวแบบว่า ทะเลนทะลึ่งแบบเจมิ้นอย่างนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเจมิ้นเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมย้ำทุกครั้งทุกคลิป ซื้อกับเจ๊ไม่เก๊ ไม่จกตานะครับผมอยากได้อะไรได้ส่วนลดมีเท่าไหร่ให้ ไม่มีเก็บไว้เองนะครับผมพูดอย่างนี้ทุกคลิปเพราะผมทำอย่างนี้ทุกคลิปผมทำอย่างนี้ทุกเคสจริงๆนะครับผม ซื้อกับเจ๊ไม่เก๊ไม่จกตานะครับผมวันนี้ขออนุญาต ลาคุณลูกค้าในคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ